That's on me, ayy. World chained up, he on lockdown. He find God now. On my way up. The highest highs with the lowest lows. That's life these days. World chained up, he on lockdown. Phone call three ways. I just pray that he find God now. It's no replay. On my way up to the top now. That's on me, ayy. The highest highs with the lowest lows. That's life these
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาพบกับ rareitem นะครับที่สมัยถ้าใครจำได้ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับเดือนธันวาช่วง Motor Expo ปลายปี เรามีเปิดให้รับจองออนไลน์นะครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ตรึง GRYaris คันนี้ครับผม
Introduced myself to codeine. Six months was a dope fiend. Philly didn't even know things. There was a low me.
ในช่วงนั้นนะครับมีคนกดจองกันมากถึง ห้าร้อย คันเลยทีเดียว แต่เราเนี่ยได้โควต้ามาขายในเมืองไทยนะครับเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คันเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับเริ่มทยอยมาส่งมอบในเมืองไทยนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับณเวลานี้นะครับหนึ่งปีผ่านไปนะครับราคาขึ้นขึ้นแบบไม่หยุดเลยนะครับเพราะอะไรมันเป็นรถที่สะสมนะครับมันเป็นเทคโนโลยี World Rally โลกนะครับอัดแน่นไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายนะครับตอนนั้นเราเปิดตัวที่ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับมี สาม สีนะครับมี Super White ทู มี Emotional Red ทู แล้วก็มี Precious Black นะครับมีแค่ สาม สีเท่านั้นนะครับส่วนคันนี้นะครับตอนนั้นกดจองมาเนี่ยเจ้าของสิทธิ์ท่านแรกเนี่ยกดจองมาเนี่ยเป็นสี Super White ทู นะครับแล้วก็ตกทอดมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงผมณวันนี้นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านมาชมนะครับว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับแล้วตอนท้ายนะครับเราจะบอกให้ท่านรู้ว่าแล้วณวันนี้เรามี จี อาร์ Corolla มาขายนะแล้วคันนี้มันน่าเก็บกว่า จี อาร์ Corolla ยังไงไปดูกันครับโอเคสำหรับในส่วนของตัว GRYaris ของเราคันนี้นะครับอย่างที่บอกคือเป็นรถศูนย์แท้ๆของ Toyota นะครับที่ทาง Toyota Motor Thailand นำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คันเท่านั้นครับ rareitem จริงๆเลยเพราะคันนี้ discontinue ไปแล้วนะครับเพราะว่าเราได้สิทธิ์ไปแข่ง World Rally โลกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถสะสมสำหรับนักเลงรถทั่วโลกนะครับเรามาดูกันครับว่าทำไมรถคันนี้นะครับมันถึงเป็นจุดเด่นนะครับที่นักเลงรถทั่วโลกนะครับถามหาแล้วก็อยากจะได้มาครอบครองนะครับนี่เรามาดูทางด้านหน้าก่อนเลยครับการออกแบบดีไซน์ของรถเนี่ยจะเป็นลักษณะรถ hatchback สามประตูนะครับหรือว่ารถ hot hatch นั่นเองนะครับซึ่งเป็นรถที่ฝีเท้าจัดจ้านเครื่องแรงนะครับมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้ด้านหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกับรถยาริสที่เห็นบนท้องถนนในประเทศใดเลยนะครับ emblem ตัวนี้เห็นก็รู้ว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับอย่ามองกระจกหลังนะครับ เห็น emblem จี อาร์ หน้าตาแบบนี้อย่าไปยุ่งใช่นะครับ ด้านหน้าครับในส่วนของตัวโลโก้เนี่ยก็จะเป็นโลโก้แบบกระจกนะครับ ซึ่งคันนี้มีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันสอง มาให้ด้วยเป็น All Speed Range เลยนะครับชุดไฟหน้าครับ สาม แอล อี ดี ครับข้างละ สาม ดวงครับ ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวคล้ายๆลายคาร์บอนเคลือบไว้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มาทางด้านข้างครับ ในส่วนของตัวโป่งล้อท่านจะเห็นว่านี่มันดูอวบแล้วก็ยื่นออกมามากกว่ารถยาริสทั่วๆไปนะครับทำให้รถคันนี้มีความรู้สึกว่ามันดูน่าเกรงขามมากกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของตัวล้อและยางนะครับ คันนี้มากับยางมิชลินนะครับ Pilot Sport เอส สี่ เอส นะครับ เป็นเกรดล่าสุดเลยนะครับของตอนนี้นะครับ แล้วก็จับคู่กับล้อ บี บี เอส นะครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อ forged นะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็ประกอบญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ไม่ได้ประกอบบ้านเรานะครับ คันนี้มากับยาง สองสองห้า สี่สิบ ขอบ สิบแปด นะครับ โอเค มาดูถัดมามีอะไรบ้างนะครับ มีในส่วนของตัวหลังคานะครับ ซึ่งหลังคาเรา wrap ลาย Kevlar มาจากโรงงานนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น forged carbon อยู่แล้วนะครับ เป็นโครงหลังคาน้ำหนักเบา ในส่วนของตัวถังส่วนใหญ่นะครับ ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้าย ประตูนะครับ จะเป็นอลูมิเนียม ซึ่งจะเป็นการลดน้ำหนักของตัวรถนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความแข็งแกร่งในโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ กระจกมองข้างครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกันกับพวกอุปกรณ์ทางด้านหน้าที่ตัดสีดำนะครับ แล้วก็หลังคาที่เป็น Kevlar นะครับ smart key ครับ คันนี้ smart key ก็มีให้ถึง สาม จุดเลยนะครับ มีประตูคู่หน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ คันนี้เติมน้ำมันแน่นอนครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือเบนซิน เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ คันนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ มากับจานเบรกขนาดใหญ่นะครับ ทางด้านหน้านะครับ จานใหญ่ถึง สามร้อยห้าสิบหก มิลเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจานใหญ่ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ มิลเลยนะครับ จะสังเกตว่าเบรกหน้ากับเบรกหลังเนี่ยใหญ่มากนะครับ สามารถที่จะสยบแรงม้าที่วิ่งมาเร็วๆอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เป็นสีแดงพร้อมกับมีตัวสกรีนคำว่า จี อาร์ นะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงความที่แบบไม่ธรรมดานะครับ เป็นรถ High Performance นะครับ เสาอากาศครีบฉลาม สปอยเลอร์ด้านหลัง การออกแบบด้านหลังดูตูดเซ็กซี่ดูอวบอิ่มมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ GRYaris ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์ จี อาร์ Four อีกนะครับ ซึ่ง จี อาร์ Four เนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็มี Torsen Limited Slip นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วของ Toyota เรื่องของการถ่ายกระจายกำลังต่างๆ รถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time นะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะปรับตั้งของตัวโหมดได้นะครับ มี normal normal คือ หกสิบ สี่สิบ ด้านหน้า หกสิบ ด้านหลัง สี่สิบ มีสปอร์ตด้านหน้า สามสิบ หลัง เจ็ดสิบ แล้วก็มีเอ่อ track นะครับ เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรถศูนย์เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สอง จุดนะครับ มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ แล้วก็ท่อไอเสียออกคู่เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ อ่ มาครับ เรามาดูด้านในกัน ในส่วนของด้านในเนี่ย อย่างที่ผมเปิดประตูมาเมื่อกี้นะ คือประตูจะเป็นแบบเป็นแบบ frameless นะครับ ไม่มีเฟรมด้านบนนะ เวลาที่เปิดประตูมาปุ๊บกระจกก็จะกระดกลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้เราที่เปิดแล้วก็ปิดประตูได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะในส่วนนี้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ มาให้ครบครันอยู่แล้วพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นสเปคที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เหมือนกับพวก Lexus นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ปรับสูงต่ำออโต้ Follow me home ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction ปรับได้ครบเลย เหมือนรถแพงๆทั่วๆไปนะครับ ปรับเครื่องเสียง ปรับอุณหภูมิหน้าจอ ปรับในส่วนของตัวโหมด Toyota Safety Sense ต่างๆนะครับ แล้วก็มีปรับในเรื่องของ Lane Departure เตือนรถออกนอกเลนนะครับ พวงมาลัยหน่วงกลับ มีเตือนเอ่อ พี ซี เอส ตั้งระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้นะครับ Cruise Control เป็นแบบ Adaptive นะครับ แล้วก็มีนี่สัญลักษณ์ จี อาร์ นะครับ แพ็กเกจด้านในเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังแล้วก็เย็บด้ายสีแดง ส่วนเบาะก็จะเป็นสลับกันนะครับ ระหว่างหนังกับ Alcantara เพราะว่า Alcantara เนี่ยมันมีน้ำหนักเบากว่า อะไรก็ตามที่ทางรถ High Performance แบบนี้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้เขาจะทำเลยนะครับนะครับ ในส่วนของตัวถัดมาก็จะเป็นในส่วนของนี่พวงมาลัยปรับขึ้นลงใกล้ไกลได้นะครับแป้นเหยียบเป็นแบบสปอร์ตคันเร่งเบรกคลัชนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่บังแดดก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ให้ด้วยมีกลางวันกลางคืนนะครับรถคันนี้มีระบบป้องกันผู้บุกรุกด้วย คือถ้ามีระบบผู้บุกรุกเนี่ยแตรจะส่งเสียงร้องดังมากแล้วรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับก็จะทำงานควบคู่กับกุญแจ immobilizer แล้วก็สัญญาณกันขโมยนะครับแต่ระบบผู้บุกรุกเนี่ยคุณยังไม่ทันที่จะต้องมาทำอะไรกับรถอะแค่คุณเข้ามาในรถได้มันก็ร้องสนั่นแล้วนะครับเรือนไมล์ก็มีบอกฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนะครับนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อนเลยดีกว่าเวลาสตาร์ทรถนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดาของ Toyota นะครับต้องเหยียบคลัตช์ทุกรุ่นครับเสียงเงียบๆนี้ก็จริงนะแต่เวลาวิ่งนี่จี๊ดจ๊าดน่าดูนะครับนี่แอร์เปิดตรงนี้แอร์เนี่ยปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับมีเป่าเป่าอุ่นเป่าเย็นได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Fast Eco ให้ด้วยเวลาที่เราต้องการความแรงของแอร์หรือว่าความประหยัดถัดมาจะเป็นในส่วนของไล่ฝ้าไล่ฝ้ากระจกหลังจะมีไล่ฝ้าที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับเป็นตัวปุ่มปรับโหมดนะครับก็คือจะเป็น normal คือเรากดถ่ายกำลัง หกสิบ สี่สิบ หน้า หกสิบ หลัง สี่สิบ สปอร์ตบิดไปทางซ้ายนี่หน้าปัดจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับข้างหน้า สามสิบ หลัง เจ็ดสิบ แล้วก็เป็น track นะครับ track ก็คือเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับแบบนี้ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้ normal ก็ใช้งานในเมืองปกติ อันนี้ก็เป็นช่อง power outlet นะครับไปชาร์จไฟ สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับเกียร์ manual หก สปีดนะครับแล้วก็เกียร์ถอยหลังก็ดึงแป้นใต้หัวเกียร์นะครับแล้วก็ยกมาที่เลยเกียร์หนึ่งมานิดนึงมีเสียงปี๊ดนะครับ เกียร์เป็นแบบสั้นมากเลยนะ เป็นแบบ short shift นะครับสั้นมาก หก เกียร์นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ก็จะมีระบบ ไอ เอ็ม ที ไอ เอ็ม ที คือ Intelligent Manual Transmission คือระบบมันจะเลี้ยงรอบเครื่องยนต์รอไว้ก่อนขณะที่จะเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็จะมีระบบปิดการล้อลื่นนะครับ แล้วก็ปิดระบบ Stop Start นะครับ เวลาที่รถติดเครื่องดับนะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมัน มี emblem บอกว่าคันนี้เป็น จี อาร์ wrc นะครับสำหรับรถที่ผลิตขึ้นมาเพื่อผ่าน homologate ได้สิทธิ์เข้าไปแข่ง World Rally นะครับ Championship นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง นี่คือหน้าเครื่องเสียงของรถศูนย์นะครับ หน้าจอแบบนี้หน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ มีเลือกระดับภาษา แล้วก็ wallpaper อ่าเป็นรูปรถ จี อาร์ ด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เครื่องเสียงก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ Miracast ได้ด้วยนะครับ แต่เสียดายไม่มีกล้องมองหลังรถศูนย์มา แต่ว่า anyway เราก็ตอนหลังก็ส่วนใหญ่ก็จะไปติดกันนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับ แรงเร็วแล้วก็ต้อง safe ด้วยนะครับ คันนี้มากับโครงสร้างตัวถังนิรภัย จี แอล เอ อยู่แล้วนะครับดูดซับแรงกระแทกจากรอบด้านนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยผ่อนหลังดึงกลับอัตโนมัติ พวงมาลัยกับแป้นเบรกยุบตัวได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วคันนี้มีถุงลมให้ถึง หก ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ รถรุ่นใหม่จะมี หก ตำแหน่งแล้ว จะไม่มีหัวเข่าคนขับแล้วนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยระบบ safety อย่างอื่นมันช่วยช่วยได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นแบบเอ่อ ดับเบิลยู ไอ แอล นะครับ ลดการกระแทกลดการบาดเจ็บเมื่อเมื่อถูกชนท้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเครื่องเสียงของเราจะมีทั้งหมด หก ลำโพงนะครับ มีหน้า สี่ หลัง สอง นะครับสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบ push start นะครับ มีสัญลักษณ์ จี อาร์ นะครับ ที่พวงมาลัยที่ปุ่มกด start นะครับ แล้วก็ที่หัวหมอนนะครับ เอาไว้เซลฟี่ได้นะ
I just saw Jizzy got a plane. Guess it's what he meant when he said
อ่ามาดูกันนะครับว่าสมรรถนะ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน ห้าจุดห้า วินะครับ กับเกียร์ manual หก สปีดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รวมไปถึง top speed สูงสุดนะครับ ที่ล็อกไว้ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มายังไงนะครับ มาดูกันดีกว่า คันนี้นะครับ เป็นขุมพลังเครื่องยนต์ สาม สูบ สิบสอง วาล์วนะครับ ขนาด หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นหัวฉีดเทคโนโลยีแบบ ดี โฟร์ เอส ก็คือเป็นหัวฉีดตรงกลางกระบอกสูบเลย มากับ turbocharger นะครับ แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ คันนี้มีพละกำลังสูงสุดให้ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรทีเดียว
That's life these days.
อ่ะแล้วก็รถคันนี้นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปกติโดยเฉลี่ยเนี่ยรถขนาดนี้เนี่ยในเมืองก็วิ่งกัน สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้ว ถ้าขับช้าก็จะประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าขับแรงเนี่ยพละกำลังก็มาอย่างแบบมหาศาลนะครับ ยากที่จะมาแซงนะครับ ถ้าไม่ใช่ระดับซุปเปอร์คาร์จริงๆนะครับณวันนี้นะครับทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับได้นำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถรุ่นพี่ที่ใหญ่กว่าแต่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนั่นคือ จี อาร์ Corolla มาโชว์ในงาน Motor Expo ณตอนนี้อยู่นะครับบอกก่อนว่าตัวนั้นเนี่ยแรงม้าจะมากกว่าคันนั้นแรงม้า สามร้อย แรงม้านะครับแรงบิดมากกว่า สิบ นิวตันคันนี้ สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าคันนู้น สามร้อย ม้าคันนี้แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันคันนู้นแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตัน เครื่องยนต์เดียวกัน gearbox เหมือนกันเทคโนโลยีเดียวกันหมดนะครับแต่อยู่คนละแพลตฟอร์มรถกัน คันนั้นจะเป็นแพลตฟอร์มของรถ hatchback เป็นตระกูลโคโรล่าห้าประตูนะครับน้ำหนักจะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าถามว่ารถคันไหนมีเสน่ห์ผมชอบคันนี้ครับเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถสามประตูครับและมันหายากมัน discontinue ไปแล้วคันนั้นนะครับเห็นทางสื่อมวลชนบางแหล่งนะครับลงราคาไว้ว่า สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแต่เป็นราคาที่โตโยต้ายังไม่ confirm แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่ามีขายเมื่อไหร่ยังไงแต่แน่นอนครับคันนั้นเป็นรถที่ผลิตมาเรื่อยๆไม่ได้มีจำกัดเหมือนรถคันนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดกำลังหารถที่ต้องการเก็บสะสมอยู่นะครับผมบอกเลยครับ จีอาร์ยาริส เป็นรถที่น่าเก็บไม่ผิดหวังแน่นอนครับเอาละครับวันนี้ต้องผมอาจารย์โต๊สนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็อยากจะให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผมแล้วก็ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านไปทำอะไรขับรถอะไรกินอะไรเที่ยวที่ไหนก็โปรดติดตามชมนะครับวันนี้ stay safe รักษาสุขภาพ enjoy การใช้รถสวัสดีครับ
To the top now. That's on me, ayy. Hit the high tides with the lowest lows. That's life these days.
เพราะหากว่ามี